สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง GoftGrab Channel นะครับ กับเกม tacticool ฮ่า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 หมวดซอมบี้ พร้อมแล้วก็ไปเลย แต่ก่อนที่จะไปนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ ไปลุยกันที่หมวดซอมบี้นะครับ หมวดซอมบี้นี่เขาจะให้ปืนเกิดมาตอนแรกมีสามคนนะครับ เขาจะให้ปืนปืนกล็อกครับ เป็นปืนพกนะครับ กระบอกหนึ่งกับกระไอ้ระเบิดนะครับ ระเบิดมาก็จะ reload ได้เรื่อยๆนะครับ ไปครับ โอ้โห อีตาบ๊อบนี่ลงไปข้างล่างนะครับ ลงไปไฟเลยครับ วิ่งไปผ่านไอ้ไอ้ควันพิษนะ ตรงนี้เป็นควันพิษนะครับ ตรงนี้เป็นควันพิษเนี่ย เนี่ยผมโยนระเบิดไป เนี่ยเป็นควันพิษนะฮะ ควันเขียวๆเนี่ย ไป ไปเจอแล้วครับ มาแล้วครับ สอง ไปต่อครับ สิบนัดครับ พยายามผมพยายามอยู่บนสะพานนะครับ ผมพยายามอยู่บนบิดนะครับ อ่า ด่านแรกๆนี่ต้องอยู่บนบิดให้ได้มาก ให้เล่นแบบนั่นนะครับ ข้างหลังผมพามาด้วย <laughs> ผมเรียบร้อยแล้ว มาช่วยผมหน่อย มาช่วยผมหน่อย เฮ้ยมาช่วยผมหน่อย ขอปืนด้วย โอ้โห มีแต่คนวิ่งไปเก็บปืน ไม่มีใครวิ่งมาช่วยผมเลยสักคนนะครับ ตอนนี้ เยี่ยมครับ เยี่ยม โกดครับแหมรักเลย รักเลย นะครับ <laughs> ไปต่อครับ ไปต่อครับ อ่า ลุยต่อครับ อ่า มาครับ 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 ลุยครับ มา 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 ไปครับ ไปครับ นี่เฟืองเบิร์ดก่อนลุง ถอยหลังกลับขึ้นมาบนบิด กลับขึ้นมาบนบิดเถอะ ไม่รอดเหมือนกัน ไม่รอดสองคนครับ ด่านนี้แล้วจะมาได้แค่นี้แหละ <coughs> แล้วจะมาได้แค่นี้แหละ เออ ไม่ไหวแล้วโห ดูดิวิ่งมาโอ้โห ตัวอะไรน่ะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ไปได้เว้ย ไปได้เว้ย ไปช่วย โอเคครับ งั้นผมขอเก็บของก่อนนะครับ เอาปืนกลก่อนครับ ตอนนี้ เอาปืนกลเสร็จแล้วผมจะวิ่งไปช่วยคนนะครับ ที่ผมไม่มาช่วยเมื่อกี้ <laughs> เพราะผมขอขอเก็บอาวุธก่อนนะครับ นะ ถ้าผมไปช่วยคุณเมื่อกี้ ผมก็จำไม่ได้อาวุธนะครับ ซึ่งอาวุธก็สำคัญนะครับ เรียบร้อยครับผม อยู่คนเดียวครับ เขาไปกันตรงนู้นกันสองคนไม่เป็นไรครับ โห สำโอ้โห ฝั่งนี้ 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 ฝั่งนี้ดูเดือด ฝั่งนี้ดูเดือดนะ โอ้ ฝั่งนี้ดูเดือดจริง เห็นไหมโอ้โหล่อพยายามล่อไปครับแต่ระวังควันพิษเนี่ยเรียบร้อยมันจะตายเพราะควันพิษนะครับ ฝั่งนี้มาก็ต้องเจอกับฝูงซอมบี้ที่วิ่งเข้ามาลุมนะครับเห็นไหมโอ้โหดูดิ ฝูงเบลเลอร์และมีตัวสีแดงนะครับเป็นตัวควันนะครับ เวลามันตายมันจะเป็นควันสีขาวเราจะยิงไม่ได้นะครับแต่ใช้ได้แต่ อาวุธ ประชิดนะครับหรือ melee weapon นะครับโอ้โหผ่านเฉย โอเคถ้าเขาผ่านด่านนี้มานะครับถ้าเขามาช่วยผมก่อนนะ ไปเก็บของก่อนไปเก็บของก่อน โอเค เก็บของครับ เก็บของครับ ไปเก็บของยังไม่ได้ของยังไม่ได้ปืนที่ต้องการนะครับคนนู้น อ่า และเก็บของหมดก่อนนะครับ แล้วจะมาช่วยนะครับ ไปครับไปครับโอ้โห ไฟแบบ สะใจมากครับตอนนี้ ยืนปักหลักแล้วครับตอนนี้ปักหลักแล้วครับ ปักหลักแล้วปักหลักแล้วถอยหน่อยถอยหน่อยอ่าเดินหน้าถอยหลังอ่าแล้วก็นี่ฮะ ด่านที่ด่านสี่นะครับ ด่านต่อไปเป็นบอสนะครับ ด่านต่อไปเป็นไม่น่าใช่บอสนะผมว่าน่ามินิบอสนะแต่ผมไม่เคยผ่านนะผมก็เลยเรียกบอสตลอด ไม่รอดครับไม่รอดควันพิษครับพยายาม ไอ้ซอมบี้ตัวนี้เป็นซอมบี้ควันพิษนะครับ เหลือคุณเพลเยอร์นะครับคุณเพลเยอร์นี่น่าจะ เดี๋ยวจะวิ่งมาช่วยนะครับผมต้องผ่านควันพิษออกไปให้ได้ก่อนนะครับ อ๋อเป็นคุณบ๊อบนะครับคุณบ๊อบครับ เยี่ยมครับเยี่ยมโอเคคุณบ๊อบได้ปืนได้ อาร์ พี จี ได้อะไรนะครับไปช่วยคุณเพลเยอร์ก่อนครับ จะมาช่วยผมไหม นี่ครับคนไทยครับคนไทยครับ ไปครับ เฮ้ยผมกดผิดอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงมาต่อครับโอ้โหไม่รอดเดี๋ยวทำไมผมชอบวิ่งฝ่าไปกลางดงซอมบี้ตลอดแล้วผมก็ตายก่อนตลอดกัน เดี๋ยวต้องลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแอบลงมานะครับผมแอบลงมาทางนี้ ผมจะแอบลงมาตามนี้ครับ ช่วยครับ ขออนุญาตช่วยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปเล่นตัวนี้ต่อครับ เออถ้าอย่างเงี้ยผมโอเคหน่อย โอ้โห เสียเสียท่าเสียท่าเสียท่านิดนึง ผมต้องลงมาตามนี้ครับอ่ารู้กันครับรู้กัน ดูครับช่วยผมครับ ช่วยผมครับ ช่วยผมเสร็จปุ๊บผมวิ่งย้อนหลังครับ ผมวิ่งย้อนหลังครับ โอ้ยจะมาช่วยคนแต่ช่วยไม่ทันครับ ผมจะมาช่วยแต่คนนี้ เขาต้องการออกจากหมอกไปก่อน ผมก็ลืมไปว่าผมอยู่ในหมอกเขียวนะครับ นะฮะ อ๋อคุณสี่เก้าศูนย์แปดครับ คุณ player สี่เก้าศูนย์แปดนี่ ผู้เล่นชำนาญนะผมว่าชำนาญนะคนนี้ เก่งมาก เก่งมากมากับผมสองคนครับ โอ้โหเดี๋ยวผมฉีกมานี่ก่อนดีกว่า เพราะว่า ไอตัวบอสก็ตามก้นผมมาเหมือนกันครับ แต่ถ้าผมฉีกทางนี้จะไปได้ยากครับ เดี๋ยวผมมาทางอีกทางดีกว่า คุณบ๊อบนอนนิ่งอยู่นะครับ คุณบ๊อบนอนรอความช่วยเหลืออยู่ คุณบ๊อบคุณถอยออกไป แล้วก็ไม่รอดครับ มาได้แค่ชั้นที่ห้าโหสนุกจริง คุณ player เมื่อกี้ดีมากครับ ดีมากเลย ดีมากนะเนี่ยเห็นไหมผ่านหนังก็ได้รางวัลนะ เดี๋ยวผม add กับเพื่อนๆกันดีกว่า add ทั้งคู่เลย ไปแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงครับ อ้าวมาแล้วครับ พร้อมพร้อมไป ต้องคอยบอกตัวเองครับ อย่าห้าว นะ ก็เข้ามาแล้วก็ กดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสนุกๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไปครับลุยต่อครับโหมดซอมบี้ วันนี้ซอมบี้ตะกี้ ตะกี้ผ่านไป ชั้นห้านะครับ ถือว่าผมถือโอเค ผมจะผมจะไม่นั่งแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมจะไม่นั่งแล้วเพราะว่านั่งนี่ ใช้กับโหมดซอมบี้ไม่ได้ไม่ได้นะครับ เพราะว่านั่งนี่เอาไปใช้กับ sniper ดีกว่านะครับอ้าวตรงนู้นว่าง ผมเห็นตรงนี้มาอีกหนึ่งครับ ไปครับ support ครับ support support ไปเรื่อยครับ เฮ้ยมีเพื่อนคนหนึ่งแย่อยู่เดี๋ยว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 ผมก็แย่อยู่เหมือนกัน โอเคคุณคุณตอบไปก่อนนะเดี๋ยวผมไปช่วยคนนี้ก่อน ไม่รอดเหมือนกันหันกลับมาแล้วก็ <coughs> พยายามลากมานะครับโอ้ขออภัยฮะ เอาครับไปไปครับไปช่วยครับไปครับเดี๋ยวผมพยายามกระดึบกระดึบไปต่อครับ เป็นที่รู้กันครับเป็นที่รู้กันว่ามาช่วยผมเสร็จปุ๊บคุณเก็บของก่อนเลยครับ โอ้โหใจดีครับคนนี้ คนนี้ใจดีจริงครับผมเอาปืนกลเล็กนะครับ ผมมาให้หัวใจเขาก่อนนะครับ ไปครับ ไปต่อครับ ป้องกันเขาครับ support เขาครับ กระสุนก็หมดเลือดก็จะหมดนะครับขอนั่งเติมเลือดแป๊บครับ ไปครับเลือดค่อยๆเพิ่ม ค่อยเพิ่มครับค่อยเพิ่มค่อยเพิ่มเลือดค่อยเพิ่มไปหาเพื่อนครับ ไปหาเพื่อนครับไปหาเพื่อนไปช่วย support เพื่อนครับ รวมกันเราอยู่ครับแยกหมู่เราไม่รอดครับ ไปครับ มาเก็บของก่อนครับ อาร์ พี จี ต่อสู้ระยะใกล้ครับ reload ก่อนไหม reload ก่อนดีกว่า รวมกันครับรวมอ่าเป็นลูกซองสองคนครับตอนนี้ ลูกซองสองคนเลยผมพยายามอยู่ตรงบิดนะครับผมมาตรงกลางครับมาตรงกลางมาตรงนี้ครับมาตรงนี้ ครับมาตรงนี้ครับมาตรงนี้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 โอเคครับ เยี่ยมครับ เดี๋ยวนะครับนี่ครับโอ้โหปาโดนตัวเองครับ ขออภัยครับขออภัยขออภัย ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงครับ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงครับต้องขออภัยครับต้องขออภัยเป็นอย่างสูงจริงครับ พ่ายแพ้ไปครับ ก็มามาถึงด้านชั้นสามโอเคนะ ก็โอเครับความสนุกไปนะครับอันนี้คนนี้เป็นคนดี อ่าคนนี้ก็เป็นคนดี แอดเพื่อนไปก่อนโอเคครับขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมกันนะ ยังไงก็ กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า